สวัสดีค่ะเมื่อคืนสนุกมากเลยวันนี้มีไลฟ์หรือเปล่า ก็น่าจะมีนะคะ นี่เรื่องอะไรคะ ว่าไงคะ สวัสดีพี่อ้อยมงคลรัตนาเมื่อคืนสนุกมากคืนนี้มีไลฟ์หรือเปล่าก็น่าจะมีมั้งคะทำไมอะคะ สวัสดีคุณวันยาวัน วันละยา ก็ไม่รู้ค่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ทราบ พี่ทำไมอะคะ ใครบอกไม่มีไลฟ์สดเหรอ มีคนพูดเหรอคะไม่มีไลฟ์สด ไม่แพ้เลยชนะตลอดแม่ <laughs> ไม่เคยแพ้ไม่เคยเป็นอะไรชนะตลอด อยู่เป็นปกติคนธรรมดาสวัสดีคุณวิมลค่ะ สนุกจริงน้องๆเก่งขึ้นมีไลฟ์ อ๋อค่ะ ทำไมอะใครถามไม่มีไลฟ์แล้วมีใครแจ้งก็ไม่มีไลฟ์อีกแล้วเหรอคะ เก้าค่ะขอบคุณหนึ่งแดงค่ะคุณค่ะ เฮ้ได้เจ็ดใบแล้ว ไอ้สามใบแล้วอีกสามใบแล้ว ครูถั่วไม่เคยแพ้ชนะตลอด ไม่เคยเป็นอะไรเลยไม่เคยแบบว่า แรงเลยใช่ ไม่แพ้เลยไม่เคยแพ้ <laughs> เล่นลิเก ตอนท้องแนทได้เล่นลิเกยันเจ็ดเดือนนะคะ อืม แล้วก็ท้องนูเล่นได้ประมาณแปดเดือนเกือบเก้าเดือนนะคะ เพราะว่าเราตัวเล็กมาก เออเขาให้ตั้งเป้าหมายใหม่ เห็นในบ้านป๋าสวัสดีจ้าเมื่อคืนสนุกมากเก่งทุกคนเลยขอบคุณจ้าพี่สวัสดีพี่ทิพย์นะจ๊ะ แมลงเยอะเลยใช่ดูดิเพียบเลย พี่ทิพย์ขอดมาก็ใบดิหนูได้เจ็ดใบแล้วพี่สวัสดีคุณตีจ้าโอ้ช่วยให้กันหน่อยเมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์มาหนึ่งวัน ช่วยช่วยกันหน่อยช่วยช่วยกันหน่อยเร็ว ขอบคุณดอกกุหลาบจ้า สวัสดีคุณสุชาดาเชิดชูค่ะ วันนี้เจ็ดร้อยกว่าคนนะคะ ได้เจ็ดใบแล้วหายสามใบ นี่เขาอะไรเนี่ย มาเล่นไฟ แมงเม่าที่วิ่งเข้ากองไฟ <laughs> กินนั่งรถมากินลูกชิ้นมาสองสามไม้ มาเล่นไฟใช่ เก่งทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะแม่จุกี้สวัสดีคุณดารณีนะจ๊ะ ขอบคุณพี่เรืองส่งหัวใจให้ค่ะขาดอีกสามใบจะครบสิบมาเร็วไปกันเรื่อยๆแล้วเราจะหยุด ใครที่ยังไม่ได้ให้ใหม่ๆก็ให้กันเด้อ ยิวคืนนี้เรื่องอะไร
มาทอง
เมื่อคืนเล่นเรื่องอะไร
ก็คือเล่นเรื่อง
เรื่องของอะไร
ของ